สวัสดีค่ะพ่อมนค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อม่อนครับสวัสดีครับ
ะ ค่ะมาตามแนวทางกับพ่อมุ่นค่ะต่อวีกต่องวดเลยค่ะท่านผู้ชม
ครับ ครับ
คุณพ่อเพิ่นว่าเพิ่นฝันแล้วเพิ่นว่าค่ะ งวดที่ผ่านมาเลขพ่อมุ่นเข่าค่ะท่านผู้ชมพ่อมุ่นเพิ่นให้มา930เป็นเลขไก่ห้องบอกเนาะค่ะตัดเลนก็สิเป็น90 93 30เนาะค่ะ
ครับ
ถ้า ฝันจังไดคะคุณพ่อ
ฝันว่าอะไร ไปสาปลาใน หวยในห้อง บานนี้ สาน้องหนึ่ง อัน ก็บ่ท่านได้เห็นหยังก็บ่ท่านได้บานสาน้องที่สองบาน
ค่ะ
สาน้องที่สองบานนี่ ปลามันหมุนออกมาบาน บานก็มีแม่ยิ่งว่านั่งเฝ้าอยู่หัน อยู่หัวมอมมัน
อืม
นั่งเฝ้าเดี๋ยวมันหมุนออกมาแล้วมันว่า สองตัวมันว่าปะคอ วานนี้ พ่อก็ได้จับเอา
ค่ะ
จับ อันมือเดียว จับมือเดียวจับไหลทั้งสองตัว
อืม
คุบจับตัวนี้ก็จับตัวนั้น
ค่ะ
จับปลามือเดียวแต่ว่า ในกำเอาสองตัว ปลา
อืม
กำเอาปลาสองตัวบางก็เอายัดลงใส่ของมัน กูไรแล้วว่ะ
ค่ะ
ตัวหนึ่งซับโปรตีน ปลาคอหันเป็นปลาคอ
ค่ะ
ตัวรำไล่ๆปลาคออันละ สองตัวบานตัวนึงก็ดุดลงมาหันแน่ ตัวนึง
ค่ะ
ดุดกันได้ปลาสองตัวเป็นปลาคอเวิร์ด บานก็ เอาใส่ของ กับ บานก็ ก็ว่า มีม่องบานมีม่องก็ว่า มีม่องบานก็ กลางม่องมัน บริสารเป็นว่างใหญ่บานเป็นคือทดนี่
ค่ะ
เป็นบังใหญ่กลางม่อง กลางม่องไปบาน บานนี่ไง ผู้ที่เจ้าหนึ่งนั่นก็อยู่ฟังทั้งนั้นนะกลางทั้งนั้น ถือบ่คนว่า บานนะถือบ่คนว่า อุ้ยถืออยู่บ่เอามือไว้เอามองยางลงก็ถือเลยบ่ ยกให้เขาเบิ่งบานนี่ ก็ว่า ปลาซิ่วนั่นเป็นเหลี่ยมอยู่เต็มมองเลย
อืม ค่ะ
ก็ได้เลยสาวเอามองสาวเอา
อืม
เนาะ ก็ได้ของเมีย
ค่ะ
เท่านี้ละ
ก็คือคุณพ่อฝันว่าได้ปลาเนาะเมื่อคืนนี่ค่ะ
ไปจับปลา
ค่ะได้จับปลาได้ปลาเนาะค่ะ
จับทีเดียวได้สองตัวเลยบ่คุณพ่อ
จับมือเดียวนั่นนะจับเอาตัวนี้ได้ก็จับเอาตัวนั้น
อืมจับปลามือเดียวแต่ว่าหันจับได้สองโตวเนาะค่ะจับเทื่อละโตว
เมื่อนึงจับได้สองตัว
จับเทื่อละโตวค่ะแต่ว่าหันได้สองโตวทั้งเบิดเนาะค่ะ
สองตัวกำใช่กัน
ค่ะเป็นปลาคอได้เนาะคุณพ่อ
พอคอเบิร์ดทั้งสอง
เป็นปลาคอมีตัวหน่อยตัวใหญ่เพิ่นว่าค่ะ
ตัวนึงใหญ่ตัวนึงหน่อย
ค่ะ
อ๋อ
ถือว่าเป็นฝันดีเนาะค่ะฝันว่าได้เนาะค่ะฝันว่าได้ปลาจับปลา
ได้อยู่ก็ยัดใส่ของ
ค่ะ
เอาลงใส่ของ
ค่ะ ในความฝันนี่ คุณพ่อสิตีเลขให้ตัวใดนอ
728
728
728ที่จากความฝันจับปลาสองตัว
728
728
บาดนี้7นี่มาจากจับแม่นบ่คุณพ่อ
เจ็ดเป็นจับ
2เด้คะ
สองเป็นมันปลาสองตัว
ปลา2ตัวเนาะค่ะ8นี่ก็
ปลาเป็นแปด
ปลาเป็น8เนาะค่ะคุณพ่อให้มาเป็นเลข3ตัวค่ะ
เจ็ด
เลข2ตัวมักตัวใดคุณพ่อ
82
มัก82ถ้าเลข2ตัวคุณพ่อมัก 82มัก82เนาะค่ะเพราะว่า
82 ปลาสองตัวดิ
ค่ะ พ่อม่นนี่ฝันเห็นตั้งแต่ปลาได้เนาะคุณพ่อเมื่อคืนนี่ฝันว่าได้แต่ปลา
82 มีแต่ปลา กลางม่องก็ได้ปลา
กลางหม้อก็ได้ปลาเพิ่นว่าค่ะ
ยกขึ้นมีแต่ปลาขาวปลาซิว แล้วถือม่องเป็นเดี่ยมๆอยู่
ค่ะ ค่ะ เป็นแนวทางเนาะค่ะเป็นแนวทางในงวดวันที่16เนาะค่ะกรกฎาคม2567ค่ะเป็นคลิปแรกเนาะค่ะของงวดนี้ค่ะ
ยาก
เดี๋ยวจังสิมาตามคุณพ่ออีกเนาะค่ะเพราะว่าคุณพ่อก็ถือว่าฝันแม่นเนาะค่ะให้โชคมาตลอดมีเขามีรุดเป็นเรื่องธรรมดาค่ะแต่งวดที่ผ่านมาเลข ของคุณพ่อเขาเนาะค่ะคุณพ่อฝันว่าไก่นี่ห้องบอกเลข930กับเขาของคุณพ่ออีหลีค่ะ ค่ะ บ่าวต้องพูดมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
ไม่มีครับ
ค่ะคุณพ่อมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
บ่
บ่มีเนาะค่ะฝันซ้ำนี่ค่ะท่านผู้ชมก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะมีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับพ่อมนสุขหูสุขคนค่ะ
ครับ
บอกไว้ก่อนค่ะคุณพ่อนี่ ไปทุกประเทศเนาะค่ะคุณพ่อนี่ไปทุกประเทศค่ะบ่ว่าสิเป็น ต่างประเทศหรือว่าในประเทศคุณพ่อก็ไปค่ะเลาะมาเบิดแล้วค่ะ
ครับ
ก็เป็นแนวทางให้กับท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะได้รับชมรับฟังค่ะ ขอบคุณพ่อมนหลายๆค่ะที่พ่อมนบ่แพงแนวทางค่ะขอบคุณค่ะคุณพ่อ
ขอบคุณครับ
นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของคุณพ่อม่นค่ะท่านผู้ชม728 728ตัดหน้าตัดหลังเลยค่ะท่านผู้ชม7227 7887 2882เนาะค่ะท่านผู้ชม ก็ขอให้มิโชคมิลาภกับคุณพ่อม่นประจำงวดวันที่16กรกฎาคมพศ2567ค่ะ สำหรับคลิปนี้ทอมี3ดาวกัสิลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าค่ะก็ให้โชคๆมันๆเฮงเฮงรวยรวยค่ะก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชมทอมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะไปรับชมเมืองของดีกระเบาแอมละทงกันเลยค่ะ
บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างอะเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัว สามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมเราตรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่ล่อซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้ ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ